แตกก็แตกเลยเนี่ย
ขอบคุณทุกแก๊งมากครับ
เรื่องแตกจริงครับไม่เถียง
พี่แม่แถมเลยนะเนี่ย
ตายตายกูตายมั้งเนี่ย
สบายครับ
ครับผมไม่ครับ
เจนนายเปลี่ยนสีสูตรสีน้ำตาลนะครับ
โคตรเหงาโคตรเด็กเหงาอ่ะ
สบายครับไปแล้ว
มาเอาพรพระเจ้า
มาได้ไหนไปเจอนั่นไหน
เฮ้ยอยากได้พร
เลือดจะหมดครับเลือดจะหมด
เอาพระเจ้านี่คือตายหมดเลยปะ
กูดูเลือดอยู่บอก
ถ้าเปิดแล้วไม่ได้ขอแบบ ไม่มีชื่อขึ้นอย่าเปิดดิ
ครับ
โนครับโน
พี่ทวิต
ว่าไงน้อง
พี่บุญเรืองบอกว่าจะเข้ามาคุมแก๊งแทน
เฮ้ยใช่เหรอพี่เรื่องอยู่ไหนว่าไง
พี่โทพี่
ครับ
เดี๋ยวผมเอายศให้
พี่วาน มาเบิกลูกซองครับมาเบิกลูกซอง
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
เขาว่าเขาเป็นบอสคนใหม่ด้วย
เขาบอกเขาเป็นบอสคนใหม่ของดูไบ
พี่โทได้ยินแล้วใช่ไหมพี่โท
ว่ามันขี้โม้ครับ
พี่โทก็อยู่
ใช่พี่โทก็อยู่ พี่โทก็ได้ยิน
พี่โทยืนเนี่ย
ขี้โม้
พี่โทนี่ผมมา
พี่โทกด F6 ดูครับขึ้นไหม
เอ้ยขึ้นละ
โอเค
นี่
จะมากเนาะ อันนี้ทานเลยอีกแล้วทุกคน
ไปเบิกรถ พาไงจะได้แบบว่า
สวัสดีครับคุณมิไนท์
สวัสดีครับ
ผมมีพี่ชายมาหาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชายคุยกับเขาหน่อยสิ
ใครอะน้อง
เอ้า สาวสวยน่ารัก แห่งเมืองนี้
ใช่หรอ
จริง
เอ้ยน่ารักจังเลยครับใส่หมวกเขียวด้วย
เอาไม่ใช่เขานั้น
เอ้ยเขินเลยค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยบอฟฟินใจเย็น
เขาเล่นแพ้เขาเล่นหน่อยดิ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อมินายครับ
อ๋อนี่คือสาวที่น่ารักที่สุดในประเทศเหรอ
ถูกครับ
เชี่ยสวัสดีครับมันออกประเทศเดี๋ยวน้องเจอกัน
อ้าว
ไปเป็นตำรวจเดี๋ยวไป
ยอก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 ครับอุ้มกันเยอะๆนะครับอุ้มกันเยอะๆนะครับ
ครับผม
อุ้มเยอะๆอุ้มเยอะๆครับอุ้มเยอะ
ไม่ครับอยากโดนอุ้มอะครับ
โอ้ย แล้วไม่บอก
ๆไม่ถ้าสมมติถ้าเราโดนอุ้มเดี๋ยวจะไปช่วยคนแรกเลยครับไม่ได้โฟกัสนะ
ขอบคุณครับ
อุ้มเยอะๆครับ
ใครอุ้มก็ได้ครับ แต่ว่า มีไนท์ไม่ค่อยอยากโดนอุ้มหรอกครับ ทางแก๊งนู้นอะอยากคนที่แบบคนของใจอุ้มอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยยังไม่มีอะดิไปตีดีกว่าวะ bye bye ครับเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ
ครับผม bye bye ครับ
ถือเลยอ่ะ
เบิกรถเบิกรถเบิกรถ
ไปเดี๋ยวพาไปเบิกรถ
ไปดิน้องเอาตำรวจดีกว่า
มันจะอุ้มกันแล้ว
เฮียรอต้นคอเลย
พี่เหลืองเขามาปะนี่ ชวนแกมาไม่รู้แกมาเปล่า สวัสดีครับขอเบิกรถหน่อยครับ
มาครับสวัสดีครับ
น่าจะคันนี้แหละ อุ้ยเฮ้ยเอาพี่ขึ้นก่อนเลยผมลืมเซ็ตยศป่ะ
โอ้โห
ไม่
จุนบีบี
ขับเอาให้
ลง
ขึ้นมา อ้าวนี่
คันนี้พี่คันนี้พี่
นี่ใครอ่ะ
ขอโทษครับ
พี่
อะไรของคนนั้นอะ
โอ้ยขอโทษครับ
ต้องครับ
พามารั่วเลยเว้ยน้อง ไปไหนอะต้องไปเอาปืนปะต้องไปเอาอะไรบ้าง
ไปเอาปืนพี่สน
ได้ข่าวรถที่นี่แรงจัดเลยเหรอ
แรงสัตว์เลยอะ
แล้วตำรวจแรงไหม
นี่ไงรถตำรวจเนี่ยแรง
เอาแรงนะแล้วรถประชาชนอะ
แรงเหมือนกัน
จะมีเคสปะเนี่ย
มีพี่อุ้มกันทุกวันอะ
ใช่เหรอพี่เอาดิน้อง
ลองพาพี่ผมไปเอาปืนหน่อยเดี๋ยวผมเซ็นยศ
พักแล้ว
ลองพาพี่ผมไปเอาปืนหน่อย
ปืนอะไร
ปืน taser
มารับปืนครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ครับ
ผมจะข่าวรถตำรวจแรงแต่รถประชาชนแรงกว่าดิ ตอนนั้นใครเล่นไม่เป็นเลย
ห้องนี้ห้องเหล็ก
แล้วหนูมาดิ แล้วหนูมาดิ
พี่จะขับหรือผมขับ
เอ้ยน้องพี่ขับให้น้องเดี๋ยวรอยิงเลย
ได้
หือ นั่งแรงจัด
นี่ยังขนาดนี้ยังไม่ติดอันนี้เนี่ยไม่ติดในโตนะ
ใช่เหรอติดมีติดในตัวด้วยเหรอ
มีเอาปะล่ะเดี๋ยวเอาให้
ไม่เอาดิเนาะ
ลองไว้ก่อน เรียกอะไรพี่
Sound resumed. Sound muted.
349
Sound resumed. Sound muted.
แต่งตัวแบบนี้เป็นตำรวจได้เลยเหรอน้อง
ได้
เชี่ยเฟี้ยวว่ะเออน้องกูใหญ่แค่นั้น
เลขหนึ่งดูเอานี่ด้วยเอานี่ไปด้วย อ่ะ พลัง
เชี่ยพลังน้ำท่อมน้อง
เฮ้ย ของประชาชนโดนปล้น
เออมีเอดีป่ะที่เนี่ยเราต้องพกป่ะ
มี พี่เอาไปด้วย
เออเอามาดิ
เดี๋ยวผมดึงเข้าตัวพี่เลยดีกว่าวะ
ได้น้อง
พี่เรียกอะไรนะ
3แป๊บนึงนะ349บัมรถได้ด้วยเหรอ
ได้พี่ รถมันแรงนะ
เออได้ข่าวอยู่
แรงจัดเลยอ่ะ
ได้ข่าวอยู่ได้ข่าวอยู่น้อง แล้วในตรงนี้เราต้องใช้ปะเนี่ย
ใช้พี่กดใช้ก่อนพี่ไปกดใช้หน้ารถก่อน
อ๋อไปใช้หน้ารถคือใช้ตั้งแต่หน้ารถถูกปะ
ครับผม
ลองของ
ใช้ด้านหน้าพี่ด้านหน้า
อ๋อ เชี่ยอา35น้อง
มีปะอยากขับปะล่ะ
ไม่มีลูกซองนะ
เดี๋ยวผมเอามาให้มัน ใครมีบ้างวะ
ลูกซองนี่คือยิงได้เลยเหรอ
ได้เลยพี่ได้เลย
งั้นตอนนี้ที่พี่พกก็ควรใส่แค่หนังสติ๊กกับลูกซองมาเพิ่มอีกอันหนึ่งถูกไหมมีดไม่ต้องใส่
ใช่พี่
ไม่ออก อ่ะใส่แล้วน้องงั้นต่อ
ไปขึ้นรถ ถ้ากด W shift มันจะในตัดขึ้นปะหลอดขึ้นปะ
ขึ้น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 น้องขึ้น
พี่ไม่กด W พี่กด shift อย่างเดียวก็ได้พี่ลองปล่อย W แล้วกด shift ดิ
อ๋อเอ้ยคุณ จะเฟี้ยวเฟี้ยวเลยอ่ะ
แต่พี่จะ control รถตอนขึ้นเขาไม่ค่อยได้นะเพราะมันเป็นตัว shift ไง
อ๋อครับอ๋อเออว่ะ ก็ฉีดให้หมดก่อนไงค่าขึ้นเขา ลองของหน่อยน้อง
มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอก
เออแต่ว่าเฟี้ยวอยู่แล้วบูทจังหวะแรกบูทจังหวะแรก
จังหวะแรกอ่ะ ผมบอกเลยมัน หมอมันยังอุ้มกันไม่ได้ พี่ต้องเข้ามาช่วงหนุนประมาณสักหลัง airdrop 4 ทุ่มอ่ะ หมายถึงว่า airdrop ที่นู่นนะ4 ทุ่มแล้วพี่ก็มา จัดเคสปูนไป
ไปดิน้อง
ที่ผม mark เลย
เอ๊ะต้องเปิดหมอก่อนเจอหรือเปิดแล้วพอเจอแล้วค่อยเปิด
ถ้าเคสลากอ่ะเคสลากอ่ะรอเจอก่อนพี่แล้วค่อยเปิด
แต่เคสไอ้เคสปูนอ่ะ
ได้เลยพี่เปิดเลยครับ
ถือเฮียรถแรงจัด ถ้าตื่นเต้นเราอยากเป็นตำรวจนานแล้วน้อง
ผมว่ามันสนุกดี
เพราะเราเป็นโจรมาทั้งชีวิตไงน้อง
ถูก
อ้าวเหงาดิ
เหาอยู่
แล้วต้องเข้าวอร์ปะเนี่ย
ไม่ต้องเข้าก็ได้พี่ไม่เป็นไร
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะตอนนี้อยู่
อันนี้ มันไม่จบปูนกันแล้ววะ
easy เอาเพิ่งประชุมเสร็จป่ะน้องได้ข่าวจะอุ้มกันอีกใช่ปะ
ใช่
อะไรอ่ะ
ชิงธงพี่
อ๋อ taser ไก่ปะ
ไม่ไกลเท่าไหร่พี่
อ๋อมีเป้าให้อยู่แล้วใช่ปะ
มีอยู่แล้วครับ
แล้วน้ำท่อมนี่เอาไว้ยิงทำอะไรกินทำอะไร
ก็เอาไว้กินพี่ตอนจนวิ่งใช่
วิ่ง ชา
โคตรคึกอ่ะ
โหคึกเลยน้องพูดแล้วหิวเลย
โทษครับ
อุ้ยนิด
ไม่ฮู้
เกิดระเบิดด้วยอะ
หมุนได้เลยพี่ไม่ต้อง emote เมนูหมุนได้เลย พลิกได้เลย
เอากี้ชนเขาด้วยน่าเป็นผู้หญิง ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
รถนั่งแรงจัด น้องเรามีกล่องซ่อมปะ
มีพี่มี
ตำรวจจริงจะ
เอาพี่
ทำไม
เอา
ไม่
ไม่ยิงครับเมื่อกี้มันเหยียบยางแตกอะดิ
ใช่ยางมันแตกอะนี่
แล้วพี่จะยิงดาหนูทำไมอ่ะ
ไม่ได้ยิงพี่
ยางมันแตกเองเปล่า
พี่ดาหนูดา
พี่โทรเห็นเหรอพี่ผมยิงอ่ะ
ไม่เห็นนี่น้อง
อืม
พี่ดีดาหนูอ่ะ
ไม่ได้ยิงนะ
โดนยิงยาอ่ะ ยิงยาหนูอ่ะอ้าว
แล้วเราจอดรถทำไมตรงนี้เนี่ย
หนูจะมาเติมน้ำมันไง พี่จะช่วยเดินอยู่ทำไมอะ
ให้ยางมันแตกไง อ่ะโอเคไม่แตกละ ปะเขาเรียกว่าปะยาง
ยังไม่แตกแล้วไงดูสิเอา แตกไหมสรุป
งงนะนี่ทำงงทำงง
แล้วตอนที่แบบว่าเจอเคสอุ้มนี่ถ้าสมมติเขาลงรถเอาลูกซองยิงได้เลยเหรอ
ได้เลยพี่ เดี๋ยวผมหาตัวไอ้นี่ก่อน หาตัวไอ้วันก่อน
ไอแปดน้องไอแปดพี่
แบด